หัวเอ็นตัดหญ้า harper นะครับ Japan Quality ตัวนี้ใส่เอ็นไซส์ 4 มิลแบบกลมได้ไหม ลองให้ดูครับ โอเค เดี๋ยวไปลองตัดกันครับ ลองตัดต้นข่อยครับ ตัวนี้นะครับ 4 มิลตัวนี้ถ้าตัดโหดๆผมว่าไม่ไหวนะครับ เหมาะสำหรับตัดหญ้าแบบธรรมดาธรรมดาถ้าตัดโหดๆเนี้ยเอ็นจะหักเร็วนะครับเปลี่ยนเอ็นชุดใหม่ครับ เดี๋ยวลองตัดหญ้าธรรมดาดู ตัดให้ดูสดๆนะครับ แบบไม่ได้ตัดคลิปเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นี้ ผมเอาไป test ตัดต้นข่อยตรงนี้มานะครับ ตัดต้นข่อยแล้วเอ็นหักนะครับ สู้ไม่ไหว แต่หญ้าริมคันนาพวกนี้นะครับ test ให้ดูยาวๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูสภาพเอ็นครับว่า ยังอยู่ปกติดีไหม นะครับ ยังอยู่ครบๆนะครับ นี่อยู่ครบๆเต็มๆทั้งคู่นะครับ เราก็เลือกใช้ใบตัดเอ็นตัดหัวตัดให้เหมาะสมกับงานแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ test ให้ดูแล้วว่า ถ้าใครสนใจหัวตัดตัวนี้ของ harper N 4 มิลแบบกลมนะครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับ แล้วเลือกตัดให้เหมาะสมกับงานนะครับ อันนี้ผมก็มาตัดริมคันนาแบบนี้ ตัดได้สบายๆนะครับ ที่มีขอนมงขอนไม้แบบนี้ก็ตัดได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ test ให้ดูสดๆร้อนๆเลย